มีสมาชิกที่เป็นผู้ประกอบการตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ในกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็มีหลายธุรกิจที่ประกอบร้านอาหาร ทั้งขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ ซึ่งจริงๆเราได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการไประดับหนึ่งแล้วเรื่องของโครงการตัวนี้ก็มีมีความสนใจที่จะให้ความร่วมมือเพราะต้องถือว่าเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ตัวหนึ่งของร้านค้านะครับเพราะทางหอค้าเองเนี่ยก็จะมีการต่อยอดเรื่องของการมอบป้ายของดีของหอค้าให้กับร้านค้าต่างๆที่นำน้ำมันที่เหลือจากการการใช้งานแล้วเนี่ยเอามาขายให้เนี่ยเราก็จะมีป้ายของดีมอบให้นะครับเพื่อเป็นการการันตีว่าร้านค้าร้านนี้นอกจากเรื่องของรสชาติอาหารที่ดีแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของสุขอนามัยที่ถูกต้องแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาวันนี้ก็จะเป็นการเซ็นความร่วมมือร่วมกันนะครับ
คือจะเอาน้ำมันใช้แล้วนะครับผมขออนุญาตย้ำว่าเป็นน้ำมันใช้แล้วนะครับเป็นน้ำมันพืชน้ำมัน สัตว์ก็ได้นะครับเราที่ที่ทำโครงการนี้นะครับก็ก่อนอื่นมีความยินดีมากๆนะครับที่ทางหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ให้ความสำคัญกับโครงการนี้นะครับ
โอเคนะครับลงน้ำแล้วนะครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะลงนามแทนผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่นะครับ
เราจะถ่ายรูปก่อนไหมครับหรือจะลงน้ำไม่ครบ ครับ จริงมอบให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ก็คือ วาย อี ซี ของค้าเนี่ยเป็นเป็นเครื่องจักรหลักในการขับเคลื่อนเพราะว่า network ของน้องๆของการค้าโดยเฉพาะ วาย อี ซี เนี่ยมีเยอะนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่มีมีพลังแล้วก็มีความสามารถก็เลยจะเป็นคนขับเคลื่อนโครงการเห็นเท่าที่ได้รับรายงานมาเห็นว่ามีการไปพูดคุยกับร้านค้าที่เป็นร้านค้าร้านอาหารขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ไว้แล้วแล้วก็มีมีรอที่จะนำสินค้าเข้ามาขายให้กับเราคือตัวตัวน้ำมันที่ที่ที่เหลือจากการใช้งานแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นโครงการที่จะต่อเนื่องกันต่อไปครับ
ว่าก็คือทอดไม่เกินสองครั้งนะคะ แต่สองครั้งต้องขึ้นอยู่กับบริบทด้วยว่าเอาไปทอดอะไร ถ้าการทอดแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการทอดที่เหมือนระยะเวลาที่นาน และความร้อนที่สูง อันนั้นก็อาจจะไม่ถึงสองครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในครัวเรือนนะคะ เราทำกับข้าวทอดธรรมดาเนี่ยอาจจะสองครั้งได้ เพราะว่าบางจากเขาไปทำไปตรวจเช็คดูแล้วว่าสารโคลาที่ทำให้เกิดพิษอะค่ะ ก็คือเมื่อไปทอดสองครั้งเนี่ยยังเขียวอยู่ แต่ถ้าไปทอดครั้งที่สามเนี่ยมันก็จะเกิดพิษเนี่ยค่ะ
ราคาใหม่ก็คือยี่สิบบาทนะครับที่ที่ที่ปั๊มบางจากแต่ต้องเรียนว่า ยี่สิบบาทเนี่ยการการการซื้อน้ำมันใช้แล้วที่ปั๊มเนี่ยยี่สิบบาทยี่สิบบาทก่อนนะฮะยี่สิบบาทนี่คือจริงๆประชาชนทั่วไปมาขายนะครับปริมาณเนี่ยไม่ไม่ได้เยอะมากยี่สิบบาทต่อกิโลนะครับประเทศไทยมีน้ำมันที่ยังไม่ใช้ ใหม่ๆเลยนะฮะต่อวันเนี่ยมีการใช้น้ำมันกันสามล้านลิตรต่อวัน นะครับเมื่อกี้ท่านผอ.บอกแล้วนะครับทอดสองครั้ง นะครับครั้งที่สามเนี่ยจะมีปัญหากับหลอดเลือดแล้วนะฮะมีปัญหากับหัวใจแล้วก็มีสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราคิดว่าต้องออกประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งล้านลิตรนะครับหรือเจ็ดแสนลิตรต่อวัน นะครับถามว่าวันนี้อยู่ที่ไหนนะครับก็กระบวนการหนึ่งแหละอยู่ที่บางจากนะครับวันนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางจากเก็บได้ที่เหลือเนี่ยผ่านสื่อมวลชนนี่แหละฮะผ่านหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละฮะที่จะไปรณรงค์บอกว่าการทอดซ้ำบ่อยๆเนี่ยจะเป็นสุขภาพของร่างกายแล้วก็มาขายเรานะครับเพราะฉะนั้น ราคาหรือกระบวนการรับซื้ออะไรก็ตามเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นไปตามกลไกตลาดแล้วก็เมื่อกี้ท่านประธานหอการค้าบอกว่าเดี๋ยวราคาต้องว้าวนะราคายี่สิบบาทไม่ใช่ราคาที่บางจากจะซื้อนะครับเนื่องจากว่าโรงงานยังไม่เสร็จผมนำเรียนอย่างนี้นะครับ
รับรองว่าราคามีความแตกต่างจากทั่วไปที่รับซื้อกันอยู่ค่อนข้างมากนะครับเอ่อที่เอาไปขายตามปั๊มของบางจากที่เป็นจุดรับซื้อทั่วไปเนี่ยถือว่าจะเป็นเป็น home use ก็คือใช้ตามบ้านทั่วไปเป็นรายย่อยแต่ของหอค้าเนี่ยที่ไปดีลไว้เนี่ยส่วนมากจะเป็นธุรกิจ ประเภทร้านอาหารโดยตรง นะครับซึ่งมีการจริงๆทุกวันนี้ก็มีคนไปรับซื้ออยู่แล้วแล้วเอาไปขายต่อให้ร้านอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ดหรือหรืออะไรต่างๆเอาไปใช้ต่อนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจากนี้ไปกระบวนการเนี่ยมันจะกลับเข้ามาทางหอการค้าเพื่อเพื่อเอาน้ำมันเนี่ยไปไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น จริงๆอยากจะให้มองเรื่อง value ของมันมากกว่าครับในสิ่งที่หอการค้าต้องการทำคือ
ครับลำดับถัดไปนะครับก็